สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในซีรีส์ ดองบี้ เจ็ดพัน นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับผม ก็ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะมาทำตัว พี ร้อย นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ในตัวทีม พี ร้อย ผมก็มีทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะครับผม ซึ่งตัวแรกก็จะเป็นโคนี่ซักคิวบัสนะครับผม ซึ่งตอนนี้ P อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมเป็นบาวผู้พิทักษ์นะครับผม พี เก้าสิบเก้า นะครับผม และเป็นซินดี้โจรสลัดอวกาศนะครับ พี เก้าสิบเก้า เช่นกันครับผม โอเคครับผมก็ใน อี พี นี้ก็ถ้านับจากตารางล็อกอินรายเดือนนะครับผมที่ได้เกียร์รองเท้าเลียวนาร์ด เกียร์ดาวกระจายนะครับผมแหวนเลียวนาร์ดและหูฟังเลียวนาร์ดแปดดาวนะครับผมก็จะอยู่ที่วันที่เจ็ดแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะไปตีบวกเจ้าตัวบาวกับซินดี้กันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าผมฟาร์มมาจนครบแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมตัวแรกเป็นบาวผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นซินดี้โจรสลัดอวกาศนะครับผม โอเคครับ พี ร้อยเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม ส่วนอ่าจะให้ max ก็คงใช้เวลาอีกนานนะครับผม พี ร้อย max นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่ stage หลักนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการฟาร์มเจ้าตัว พี ร้อย นะครับผม ซึ่งตอนนี้เหลืออีกน่าจะสอง สองตัวนะครับผมที่ยังไม่ได้เก็บซินดี้ผมเก็บเรียบร้อย ด่านนี้น่าจะเป็นแม่มดซักคิวบัสนะครับผม โอเคครับผมยังไม่ พี ร้อย ต่อไปครับผม นี่นะครับผมเป็นอ่าเจ้าตัวอ่าแม่มดลีอาหรือเปล่านะครับผมถ้าจะไม่ผิด ต่อไปครับด่านนี้น่าจะมีก็จะเป็นแซลลี่นั่นเองนะครับผมแซลลี่ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม แต่น่าจะทำยากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีตัวแปดดาว ultra นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราหาได้อีกแค่ตัวเดียวนะครับผมและโคนี่แม่มดซักคิวบัสนะครับผมให้ครบ พี ร้อยนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็จะมาให้ดู rate drop นะครับผมของเจ้าตัวแม่มดซักคิวบัสนะครับผม เพราะว่าถ้าเราฟาร์มนะครับเราจะมีโอกาสได้รับเลียวนาร์ดหนึ่งดาวนะครับสองดาวไอเทมนะครับผมสี่ชิ้น และเป็นเกียร์กำไลนะครับผมและโคนี่เจ้าตัวโคนี่ซักคิวบัสนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับเกียร์ถ้าใครฟาร์มมาผมก็ฟาร์มมาแล้วนะครับแล้วก็ไล่ตีบวกเกียร์ที่ได้ใช้นะครับผมซึ่งตอนนี้แซลลี่รถเป็ดผมก็ใช้เป็นเกียร์ดาบสีดำก่อนนะครับเพราะว่ายังหาเกียร์ไม่ได้ ก็นี่ผมที่ฟาร์มเจ้าตัวซินดี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกียร์ไว้ตีบวก แต่ตอนนี้ทีมหลักผมไม่จำเป็นต้องอ่าใช้เกียร์ตีบวกเกียร์ช่องกลางนั่นเองนะครับผมสำหรับเกียร์ช่องสุดท้ายก็จะมีกำไลอาร์เทมิสนะครับผมซึ่งผมฟาร์มยังได้แค่ไม่กี่รอบอยู่เลยนะครับผม ก็สำหรับเกียร์ช่องสุดท้ายยังขาดเป็นบาวอมยิ้มฟักทองนะครับและเป็นแซลลี่เอเจนต์เขียวนั่นเองนะครับผมสองตัวนี้ยังขาดเกียร์ช่องท้ายนะครับผม โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปฟาร์ม P ร้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ที่สิบห้านะครับผมเราก็จะ ไปรับเกียร์จาก กิล raid นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จะมีนี่เลยนะครับผม ผมได้อันดับสิบนะครับเกียร์หีบอุปกรณ์หกดาวได้มาเป็นคาถา ไม้กายสิทธิ์นะครับผมพลังเวทโจมตีถือว่าต่ำมากนะครับผมเพราะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมเกียร์ช่องหน้า เกียร์ช่องกลางนะครับผมเกียร์ช่องท้ายอยากได้กระเป๋านะครับ ถ้ามีกระเป๋าจะแจ่มมากไม่มีนะครับผมเข้าไปตีบวกเอานะครับผม โอเคครับผมต่อไป เลื่อยคมลาวานะครับไม่น่าจะได้ใช้หีบอาวุธสามชิ้น โอเคครับผมตอนนี้ผมต้องการแค่ช่องท้ายนะครับอยากได้กระเป๋าเนาะ กระเป๋าไหมกระเป๋าไหมก็ไม่มีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราจะไปลองตีทีม guild raid กันเลยนะครับผมซึ่งทีมของผมก็จะมีแต่ตัวธาตุน้ำนะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะครับผมและเป็นธาตุแสงและธาตุไฟ เพราะฉะนั้นอ่าที่จริงก็ต้องไปตีเจ้าตัวคอนดอร์นะครับผมแต่ว่าคอนดอร์ตียากกว่าพิโก้นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมลองตีดูก่อนนะครับผมสำหรับดาบแรกนะครับผม
These girls don't even know me.
มาดูนะครับว่าจะปิดบอสตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผม
You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had, like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until
โอเคครับผมสำหรับดาบแรกเราก็ปิดไปได้แค่ทั้งหมด ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับอีกดาบก็น่าจะปิดบอสได้นะครับผมเราก็จะไปตีกันเลยนะครับผม เพื่อให้ปิดบอสแล้วเราจะได้กองหีบสุ่มอุปกรณ์นั่นเองนะครับผม โอเคครับต้องพึ่งเพื่อนในกิลด์นะครับผมสำหรับการตี guild raid ถ้าเราไม่มีตัวชนะธาตุนั่นเองนะครับผม โอเคครับมาดูกันว่ารอบนี้เราจะปิด damage บอสได้หรือเปล่านะครับผม
She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. No sleep. These girls don't even know me.
ก็ยังไม่ได้นะครับผม รอบนี้โดนบอสกวาดเรียบเลยนะครับผมสำหรับ อาแซลลี่เอเจนต์เขียวของผมนะครับผมโอเคครับผมรอบต่อไปรอบที่สามนะครับผมวันหนึ่งเราจะได้ตีครบสามดาบนั่นเองนะครับผมโอเคครับรอบนี้เพื่อนในกิลมีเมกูมินนะครับผม มาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม ต้องไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวคนอื่นก็ต้องมาปิด damage แทนเรานะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้กล่องอุปกรณ์นั่นเองนะครับผม แต่น่าจะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรอบนี้ โอเคครับผม เรามาลุ้นกันว่า เราจะได้เกียร์กระเป๋าแห่งความมืดหรือเปล่านะครับ หรือช่องช่องหน้าขอเป็นอ่าธนูหรือไม่ก็ปืน Planet Sniper นะครับผม โอเคครับ ได้มาเป็นรองเท้าห้าดาวนะครับผม โอเคครับผมต่อไปเราก็จะไป ผมขอไปตีบวกเกียร์แป๊บหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เกียร์กระเป๋าหรือเปล่านะครับผม อ่าใส่เป็นสี่ดาวนะครับผม หาเกียร์ให้เจ้าตัวบาวฟักทองและแซลลี่เอเจนต์เขียวนั่นเองนะครับผม โอเคครับแหวนปีกนางฟ้า อ่า ค่าต่ำไปนะครับผม ยังใช้ไม่ได้ แต่เจ้าตัวแซลลี่ผมใส่เป็นกระเป๋านะครับผม แต่ถ้าเราไม่ต้องการ skill และอยากให้เจ้าตัวแซลลี่ของเราแรงๆก็ใส่เป็นอ่าแหวนปีกนางฟ้าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเกียร์กันดีกว่านะครับ ขอไปดู ขอถอดอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ถอดเกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใส่ไปเลย แต่ถ้าเราเจอทีมที่มีอมตะเราก็จะสู้ยากนิดหน่อยนะครับผม ไม่นิดหน่อยแต่เยอะเลยนะครับผม ตีบวกเกียร์กันเลยครับผม บวกสามกับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรอบสุดท้ายนะครับ น่าจะ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อุ๊ย อันนี้เปลืองเกินนะครับ โอเค มีสามดาวอยู่ครับผม เรียบร้อย มาดูนะครับว่าแซลลี่เป็ดของผม damage เท่าไหร่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับผม และเราจะเอากระเป๋าเกียร์กระเป๋าแห่งความมืดนะครับผมไปใส่ให้กับเจ้าตัวบาวฟักทองนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตีบวกเอานะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาเช็ค rate เจ้าตัวการฟาร์ม P ร้อยกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้ผมมี P เท่าไหร่ P สองร้อยสี่สิบห้านะครับผมและข้างหน้าอีกสี่สิบมามาดูกันว่าผมจะได้การันตีหนึ่งช่องแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ได้การันตีหนึ่งช่องนะครับผม โอเคครับ มาดูกันเลย ก็จะปล่อยเป็นเจ้าตัวแซลลี่เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม จบเลยไหม เรียบร้อยครับผม Stage Clear นะครับผมและเรามาลุ้นเคลียร์โบนัสนั่นเองนะครับผม โอเคครับ กดไปเลยได้เป็นโคนี่นะครับผม และเป็นโล่อมตะนั่นเองนะครับผม มาดูกันอีกรอบนะครับผม จะได้สองช่องหรือเปล่า แต่ผม ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะครับ น่าจะเคยได้สองช่องนะครับผม เรียบร้อยครับผม มาดูกันครับรอบนี้จะออกช่องเดียวหรือสองช่องหรือสามช่องนะครับผม โอเคครับได้เป็นช่องเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ พี สองร้อย นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครไม่ถ้าใครขี้เกียจก็เอาแค่ พี ห้าร้อย ทีมเดียวก็พอนะครับผมสำหรับทีม B ถ้าเราจะลงฟาร์มด่านนะครับผม โอเคครับผมก็ในคลิปนี้ก็คงต้องประมาณนี้กันก่อนแป๊บนึงนะครับ ขอรับ ruby แป๊บนึงน่าจะเป็น ruby นะครับหรือได้ตัวใหม่ก็ไม่รู้ ได้เป็น ruby นะครับผม ห้า ruby ใช่ไหม เน็ตช้านะครับผมขออภัย ก็เป็นห้า ruby นะครับผมซึ่งตอนนี้ ruby ผมก็มีทั้งหมด สามพันหกร้อยแปดสิบหก แล้วนะครับผมและตัวกาชายังมีในอีกอ่า quest เซเว่น Day อีกสิบห้าใบนะครับผมและมีทั้งหมดสามสิบสามใบนะครับผม และมีในอ่า ตาราง login รายเดือนอีกนะครับผมมีนี่อีกหกนะครับผมมีอีกสิบ สิบห้านะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับตัวกาชาเพื่อไปเปิด collabo เดือนหน้านั่นเองนะครับผมถ้าไม่ได้ก็เจอกันครับผมแซลลี่รถเข็นหานแม็กนั่นเองนะครับผม ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม